โอเคครับ คลิปนี้ เรามาอยู่กับเกม Minecraft กันอีกแล้วกุยเอาใหม่ โอเคครับ คลิปนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผม มาอยู่ใน mod Skibi Toilet กันเหมือนเดิมนะครับผม จากคลิปที่แล้วนะฮะเรามารีวิวนะฮะ คลิปนี้เราจะมา ปะทะนะครับผม ระหว่างทีม A Skibi Toilet กับทีม B ทีม Camera Man อ่ะ Camera Man ก็แล้วกัน เฮ้ยครับ ดูที่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ ผมจะเอาอย่างละหนึ่งตัวนะครับผมในการปะทะกัน โอเค ไปเริ่มกันเลย เราจะ ล้อมรั้วดีไหม ไม่ต้องหรอก เสียเวลา โอเค วางนี่ก่อนเลย G-Man Mutant Toilet Scientist Toilet Skibidi Toilet Hydra Toilet Parasite Toilet Crazy Toilet Spider Toilet ต่อไป อย่าเพิ่งไปไหนกันนะอย่าเพิ่งไปไหน ถ้าเราวางปุ๊บมันจะสู้กันเลย ต้องรีบวาง Big TV Man ไปเลย กูแหลกด้วย ไปเลย ตอนนี้แหลก มาเลยเปิดฉากปะทะกัน โอ้ทีวีแมนระวังมาถามตัวไม่เป็นไร อุ้ย ตอนนี้เหมือนฝ่าย Cameraman น่าจะแพ้นะครับผม กำลัง Cameraman จะเสียเปรียบนะครับตอนนี้ อันนี้เราโกงครับ เดี๋ยวฆ่าทิ้งก่อน ไม่ได้ อ้าว เหลือทีวีแมนตัวเดียวแล้ว โอ้ ดูเหมือนเราจะวางนี่เกินด้วยใช่ไหมเนี่ย ว่าอะไร เราจะวางนี่เกิน โอเคเดี๋ยวไปเอาใหม่วันหนึ่ง เดี๋ยวหนีจากนี้ก่อน ศึกนี้แหละ ดูที่ใครชนะอุ้ย Cameraman ตัวใหญ่มาก ดูเหมือนจะแลกอีกแล้ว ไม่เป็นไรนะแค่แลก ดูเหมือนว่า ฝั่ง Cameraman จะเสียเปรียบนะครับผม ตอนนี้ TV Man ตายหมดแล้วนะฮะ TV Man ในเกมไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะแต่ ในที่เขาทำนี่เจ๋งมากนะฮะเรียบร้อยฮะเรียบร้อย ฝั่งทีม A เป็นฝ่ายชนะครับผม อ้าว คานเองด้วย ทีม A เป็นฝ่ายชนะครับผม ทีม A Toilet ชนะครับผมเย้ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้ <laughs> มาไวไปไวอุ้ยปรสิตยังอยู่เลย โอเคฮะคลิปนี้สั้นนะฮะ คลิปนี้เราไว้เท่านี้ดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเราแค่มาดูการปะทะระหว่าง TV Man ไม่ใช่ TV Man เด้ Camera Man กับ Skibidi Toilet นะครับผมมาสู้กันว่าใครจะชนะแค่นั้นนะครับผมโอเคเราได้รู้ผลแล้วนะว่า Toilet ชนะครับผมเย้ ไปแล้วคลิปนี้